พามาชมหนุ่มสาว จีบกัน หงขาว เลิกงานแล้วพี่น้องสองทุ่ม อ่ามีลูกด้วย มีลูกด้วยมีลูกน้อยด้วยบรรยากาศพี่น้อง สองทุ่ม เนอะ มีลูกด้วย อ่าคู่ผัวคู่เมีย มีลูกสองตัว น่ารักใช่ เลี้ยงลูก พากันเลี้ยงลูกลูกเล่น ว่ายน้ำเล่น ขึ้นมาเอาเอาเอา มีสีเทากับสีขาว ตัวไหนเป็นพี่ตัวไหนเป็นน้องเนาะ สงสัยพากันมานอนพาลูกมานอนนี่วะ ตัวเบริ่มเลยหงขาว โอ้เจ้าหงเอ้ยหงทอง เอ้าสามตัวนอนอยู่ใต้ท้องคันแหม พี่น้อง ยายปลาก็นึกว่ามีแค่สองตัว บรรยากาศ เสียงเครื่องบินยังปร เนาะบรรยากาศเด้อพี่น้อง บรรยากาศที่ทำงานยายปลาเด้อเนี่ยเนี่ย ถ่ายบริเวณที่ยายปลาแห่ง มีสนามเด็กเล่นนาวด้วยนะคะ อ๋อเขาพา เขาพาลูกมานอนเล่นตรงนี้พี่น้อง โอ้ พาลูกมานอน สวยงามใช่ พาชมบรรยากาศกระหารขาว ไปพี่น้อง กลับไป เลิกงานแล้วค่ะ นี่ก็ที่ทำงานยายปลางานเดียวพี่น้องท่าเรือนี่ กลับบ้าน เรื่องสุดท้ายพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันหยุดคัตฤกษ์ของเมืองเขานะพี่น้อง แต่ยายปลาไม่ได้หยุดเด้อพี่น้อง พนักงานร้านอาหารไม่ได้หยุดค่ะ ดอกไม้ งามบ่ ที่ทำงาน ขึ้นนุ่นกระจุกนึงนะ ดอกไม้ ดอกไม้สวยๆในที่ทำงานยายปลาพี่น้อง งามปะค่ะ มีทั้งสีชมพูแซมด้วย สีม่วงแซมสีขาว ไป เดินกลับบ้าน พรุ่งนี้วันหยุดนะแต่ว่า ยายปลาไม่ได้หยุดเนาะพี่น้องโอ้ยดูตะวันนั่นดูดู พี่น้อง แยงลูกตาเลยเดิน สองทุ่มมะเนี่ย ตะวันชิงภพ นี่ก็ที่ทำที่ทำงาน เป็นเอ่อที่เขาให้ คนมาเที่ยวเดินพักผ่อนหย่อนใจพาหมามาอะไร มาเดินเล่นได้ด้วยพี่น้องเนี่ย นี่ที่ทำงาน เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ใบไม้กำลังสวยงามเลย มายืนรอคุณตาเช่นเดิม รอ ผู้บ่าวฝรั่งมารับพี่น้อง ติดถนนใหญ่ ใครจะมาเที่ยวก็มาเด้อพี่น้องนี่ เนี่ยชื่อ ที่ทำงานยาปาสปินสปรินส์วิลล่า เลิกงานแล้ว รอผู้บ่าวมารับนู่นต้นไม้ต้นนี้พอเข้ากล้องแล้วสวยใช่ พอเห็นด้วยตาเปล่าๆพอค่อยมันก็บ่ค่อยงามเท่าไหร่ดิ แต่พอเข้ากล้องแล้วงามงามดู ต้นไม้ ใบสีม่วงสวยงามบ่พี่น้อง ในที่ทำงานยายปา ยืนรอคุณตามารับแต่นี่ เลยถ่ายให้ชมกัน